หากจะกล่าวถึง Anime หุ่นยนต์ระดับตำนาน หลายคนจะนึกถึงกันดั้มหรือแฟรนไชส์กริดแมน แต่ก็จะมีแฟรนไชส์หนึ่งที่หลายๆคนรอคอยอย่างยาวนาน คือมันนานจนไม่อยากให้มีภาคต่อ เพราะเนื้อหาภาคหลังๆมันสุดยอดเกินไป เกินกว่าที่แฟนๆจะรับไหว อย่าง Genesis of Aquarion และในตอนนี้ก็มาถึงภาคที่ 4 อย่าง Myth of Emotion ที่จะเป็นการเล่าเรื่องในจักรวาลคู่ขนานของ Panty and Stocking ที่อยู่ในยุคอนาคต เทคโนโลยีจะล้ำสมัยมากขึ้น แล้วผมว่าเลิกกาวก่อนที่คนดูคิดว่านี่มันคือเนื้อเรื่องของ Panty and Stocking จริงๆ โดย setting ของ Anime เรื่องนี้จะอยู่ในเมืองฟูจิซาวะจังหวัดคานากาวะและจะเน้นไปที่เกาะเอนโนชิมะ อันเป็นสัญลักษณ์ของเมือง หรือจะสรุปง่ายๆก็คือเป็น Anime โปรโมทการท่องเที่ยว ซึ่งจะฉายในเดือนมกราคมปี 2025 คันชิโรจะฉายเรื่องนี้พร้อมกับทางญี่ปุ่น ซึ่งได้ผู้กำกับอย่างอิโตโซเคนจิ ซึ่งเป็นผลงานการกำกับซีรีส์ Anime 24 นาทีเรื่องแรกของเขา ส่วนคนเขียนบทนะครับ คือคุณมุไร ซากายุกิ คนเขียนบทนัตสึเมะกับบันทึกพิศวงตั้งแต่ภาค 3 ถึงภาค 7 ถ้าจะให้พูดถึงในฐานะคนที่ไม่เคยดูแฟรนไชส์นี้มาก่อนสำหรับผมผมว่าน่าดู เพราะใครจะไปคิดว่าลายเส้นโคตรเด็กขนาดนี้เนื้อหามันอาจจะฉีกไปในทางที่มืดมนหรือเข้มข้นก็ได้ เพราะผมมองว่า Anime ภาคนี้มันไม่ได้โยงไปถึงภาคไหนเลย ซึ่งเป็นมิตรกับคนดูหน้าใหม่ก็ได้ แต่จากกระแสของเหล่าแฟนๆ Aquarion ผ่านโซเชียลมีเดียบ้านเรา ดูเหมือนจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่ และดูเหมือนว่าจะได้สตูดิโออย่าง Satellite ที่เคยทำ Aquarion ทั้งหมด 3 ภาค มาทำ Anime ภาคนี้ ถึงแฟนๆจะไม่อยากนับภาค Evo เป็นภาค 3 ก็ตาม แล้วก็ต้องติดตามกันอีกทีว่าซีรีส์นี้จะกอบกู้แฟรนไชส์ในตำนานกลับมาได้หรือไม่ เพราะ Satellite ในซีซั่นต่อมาก็คือ Winter 2025 ทำถึง Anime ถึง 4 เรื่องด้วยกันภายในซีซั่นเดียว ซึ่งผมไม่รู้ว่าสตูดิโอ Satellite น่ะเป็นสตูดิโอขนาดใหญ่แค่ไหน หรือเป็นขนาดกลางก็ไม่รู้ แต่ผลงานในช่วงหลังๆสำหรับผมผมว่ามันจืดและไม่ได้โดดเด่นอะไรเลย ผลงานเรื่องแรกที่ตราตรึงใจจนไปถึงก้านสมองสำหรับผมก็คือเหล่ายายตัวร้ายของนายโรคุโด ที่ลายเส้นมันค่อนข้างจะระยำเกินกว่าที่ผมจะทนดูได้ และในปี 2024 ก็ได้ทำทั้งทาสุเกสึบวชข้างตายที่จะจบในปีนี้ และคุณครูโรงเรียนปีศาจรายงานตัวแล้วครับอีก พอมาถึงปีหน้า Satellite ก็ต้องมา run งานอีก 3 เรื่องอีก ไม่ว่าจะเป็น Red Ranger ในต่างโลกบูเบลบาดดาบข้างทวงแค้น ที่ไปร่วมมือกับทาง Staple Entertainment และ Aquarion ภาคใหม่ล่าสุด ซึ่งสิ่งที่ผมกลัวที่สุดในเคสนี้เลยก็คือ Satellite จะสะดุดขาตัวเองเหมือนกับที่ Project Number 9ที่เคยทำ Anime 3 เรื่องภายในซีซั่นเดียว ก็คือซีซั่น Fall 2023 ซึ่งในเคสนั้น Anime ของ Project Number 9ก็ถือว่าค่อนข้างย่ำแย่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นงานเผา Anime ที่โดนเลื่อน สุดท้ายนี้ผมหวังว่าจะไม่เจอข่าวแย่ๆเกี่ยวกับ Satellite แล้วกันนะครับ เกมกาชาชื่อดังเกือบจะมี Anime แต่สุดท้ายเป็นข่าวปลอม เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน ยูโรเกมเมอร์สาขาโปรตุเกสรายงานอ้างว่าทีมงาน Shift Up ได้จับมือกับบริษัท Netflix เพื่อสร้างซีรีส์ Anime จากเกมมือถือ Goddess of Victory Nikke และกำลังเปิดสตูดิโอใหม่ในลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกา จนกระทั่งในวันต่อมา ตัวแทนของ Shift Up ออกมาสยบข่าวลือกับสื่อ GameSpark แล้วว่า พวกเขายังไม่มีแผนจะจับมือกับ Netflix เพื่อนำเกม nikke มาสร้างเป็น Anime ตามที่ยูโรเกมเมอร์สาขาโปรตุเกสรายงานเอาไว้ นอกจากนี้บน Discord ของกลุ่มผู้เล่นยังมีการเผยว่าต้นทางของข่าวนี้มาจากบัญชี X ของบุคคลที่ต้องการสร้างยอดการเข้าถึงเพียงเท่านั้น ถึงแม้ว่าในตอนนี้ nikke จะยังไม่มี Anime ก็ตาม แต่ถ้าทนไม่ไหวสามารถดู Anime nikke ที่บ้านได้ที่ไอชีอีที่มีชื่อว่า nikke โจโซโนะวากากิมิ หรือชื่อไทย นายน้อยจอมโกยก้าวสู่เส้นทางแห่งวีรบุรุษได้นะครับทุย ได้นะขอรับ ซึ่งเป็น Anime ที่
Just stop. Just stop it. Stop. No. Just stop it.
จริงๆเนื้อหามันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นหรอกครับ คิดไปเองกันทั้งนั้น แต่ก็ถือว่าดูสนุกและเพลิดเพลินกับมันได้ แต่ก็ยังไม่ได้น่าติดตามขนาดนั้น ขอบคุณครับ The Cashier in the Ball Part ประกาศทำเป็น Anime ในปี 2025 สตูดิโอที่ทำก็คือ EMT Square ผู้กำกับนะครับ คิตามุระ จุนอิจิ ผู้กำกับอิเซไคโมฟุโมฟุ และคนเขียนบทนะครับ คือคุณมุราโคชิ ชิเงรุ คนเขียนบท Dark Gathering การวิบัติเสียสวิน Anime แพรรี่ ข่าวต่อมานะครับ เมื่อตาลุงเกิดใหม่เป็นนางร้ายที่ต่างโลก เริ่มฉายในวันพฤหัสที่ 9 มกราคม ตามเวลาของญี่ปุ่น สตูดิโอที่ทำก็คืออาจาโด ที่เคยทำร้อยเรียงรักจากหัวใจ ซึ่งผมไม่คิดว่า ปีที่แล้วเขาทำ Anime ดีขนาดนี้ ในปีนี้ <sighs> และล่าสุดนะครับ Anime เรื่องนี้ทางมิวก็ได้ถือลิขสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนวันเวลาฉายก็ต้องรอทางมิวอีกทีนะครับ ว่าจะได้ฉายเมื่อไหร่ The Pharmakia ซึ่งเป็นเกมที่ได้มาชิมะฮิโร่คนแต่ง Fairy Tail เป็นคนออกแบบตัวละครให้ ได้ประกาศทำเป็นทีวี Anime ถึงจริงๆจะประกาศตั้งแต่เดือนมิถุนายนก็เถอะ ผู้ช่วยผู้กำกับนะครับ คุณเอชิฮิระ ชินจิ ซึ่งเป็นทีมงานที่อยู่กับแฟรนไชส์ของอาจารย์มาชิดะมานานแล้ว ซึ่งล่าสุดก็เป็นผู้ช่วยผู้กำกับ Fairy Tail Quest 100 ปี ผู้กำกับนะครับ คุณซาโนะโทชิฮิโกะ ซึ่งเป็นผลงานการกำกับเรื่องแรกของเขา และคนเขียนบทนะครับ คือคุณเนโมโตะโทชิโซ คนเขียนบท Metallic Root โอ้เฉียดเอ้ย เรื่องแม่งก็จบเจือชิบหาย และสลาม3ภาค โดยจะเริ่มฉายในวันศุกร์ที่ 10 มกราคมปีหน้า ค่ายที่ทำ Anime ก็คือสตูดิโอบิท Dr. Stone Science Future Cour 1มี PV และ Key Visual โดยในภาคนี้จะเป็นการฉายเว้นซีซั่นนะครับ อารมณ์ประมาณว่า anime เรื่องนี้ฉาย winter แล้วช่วงที่ 2 ก็มาฉาย summer ต่อ ซึ่งจะเป็นเคสเดียวกับของซากาโมโตเรโดย Dr. Stone ภาคนี้จะประกาศฉายในเดือนมกราคมปี 2025 แล้วทางคันชิโร่ก็ได้ฉายซีรีส์นี้พร้อมกับทางทีวีญี่ปุ่นด้วย ข่าวต่อมานะครับ ซีรีส์ที่มีชื่อว่าหยุดถอดเถอะคุณทาคามิเนะประกาศฉายในเดือนเมษายนปีหน้า สตูดิโอที่ทำก็คือ Garden Film ซึ่ง PV จะมีอยู่ 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันที่ดูได้ปกติ และเวอร์ชันที่ อยากให้มีอัดเซนเซอร์จัง โดยผู้กำกับนะครับคือมากิโนะโทโมเอะซึ่งกำกับอาฮาเรนทั้งสองภาค และผลงานล่าสุดอย่างรักติดหนืดของฮานาโนเอะคุง ส่วนคนเขียนบทนะครับคือซาโตยูที่มีผลงานอย่างโคทาโร่อยู่คนเดียว และเมื่อผู้กล้าตาย มาพูดถึง Dr. Stone ก็มาเลยซากาโมโตดี ประกาศว่าจะฉาย2 cour เว้นซีซั่นเหมือนกัน โดยใน part 1หรือซีซั่นแรกจะฉายในวันเสาร์ที่ 11 มกราคม ส่วนใน part 2 ก็จะเริ่มฉายในเดือนกรกฎาคม ซึ่ง Netflix จะฉายเป็นรายสัปดาห์ เรื่องต่อมานะครับ ผมขอลาออกจากปาร์ตี้ rank A ไปอยู่ใต้ dungeon กับลูกศิษย์ที่ทำโดยบันไดนัมโคพิกเจอร์ฉาย 2 ซีซั่นติดต่อกัน โดยเริ่มฉายตอนแรกในวันเสาร์ที่ 11 มกราคม ซึ่งทางคันชิโร่ฉายพร้อมกับทางญี่ปุ่น มาโฮสึไคพีเคียวมิไลดี มีจำนวนตอนทั้งหมด 12 ตอน ฉายในช่วงเวลาดึกในวันเสาร์ที่ 11 มกราคม โดยสตูดิโอที่ทำก็คือโตเอแอนิเมชันและสตูดิโอดีน Oblivion Battery ประกาศทำภาค 2 และยังคงผลิตโดยสตูดิโอแมปป้าเหมือนเดิม ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูภาคแรกสามารถไปดูที่ Ani-One Thailand ซึ่งมีทั้งแบบภาคไทยและซับไทย ซึ่งเขาไม่ได้จ่ายให้ผมโปรโมทแต่อย่างใดยูโรแคมป์ประกาศทำภาค 4 เป็นที่เรียบร้อย และเหมือนเดิมนะครับ Ani-One Thailand ก็ไม่ได้จ่ายเหมือนกัน โดยที่เร็วๆนี้ยูโรแคมป์จะมีภาคไทยด้วยนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะทำภาคไทยถึงกี่ภาค ขบวนการกำมลอภาค 2 มีตัวอย่างใหม่ทั้ง PV และ Key Visual ซึ่งเตรียมฉายในเดือนเมษายนปีหน้า และสตูดิโอที่ทำยังคงเป็น Joestar Picture เหมือนเดิม และ Disney Plus น่าจะได้ฉายเหมือนเดิม Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย